พี่น้องครับ เรื่องของ ตำแหน่งประธานรัฐสภาเนี่ยกลายเป็นประเด็นความขัดแย้ง ที่ขยายมากขึ้น ระหว่างเพื่อไทย กับพรรคก้าวไกลนะครับต่างคนสถานการณ์ขนาดนี้ต่างคนก็ ยังไม่ยอมลดลาวาศอกนะครับ ถึงขนาดมีการเสนอให้มีการโหวตในสภา ที่ น่าจับตาดูก็คือท่าทีของ คุณทักษิณหรือโทนี่ วุสดัมเนี่ยนะครับ คุณโทนี่เขา ไป แชร์ข้อความที่คุณ เนี่ย คุณ ดวงฤทธิ์บุญนาคคุณดวงฤทธิ์เขาเป็นกลุ่มที่สนับสนุน คุณทักษิณอยู่นะครับนะเขาก็เขียนข้อความค่อนข้างที่จะรุนแรง ทีเดียวนะ ข้อความว่า ทนให้ คนที่เรียกว่าเพื่อนเนี่ยเอาตีนถีบหน้าอยู่ทุกวันโหนี่ก็แรงนะเอาตีนถีบหน้าอยู่ทุกวัน แล้ว เพื่อนที่โกหกแทงข้างหลังตลอดเวลานี่พูดถึงก้าวไกลหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะ ก็ต้องช่วยมันเพราะว่ามันช่วยตัวเองไม่ได้นะครับนะ ไม่ช่วยก็โดนด่า ไม่ช่วยก็โดนด่า ช่วยเราก็เจ็บ เนี่ย ก็ขยายจาก ตำแหน่งประธานรัฐสภา กลายเป็นศึก ค่อนข้างที่จะดูเดือดมากนะ ก็วันนี้ทางคุณอมราทางคุณสิริกัญญาตันเจริญซึ่งเป็นรองหัวหน้าพรรค ว่าที่ หัวหน้าเศรษฐกิจของก้าวไกลก็ออกมายืนยันนะว่ายังไง ก็จะไม่ติดกระดุมผิดเม็ดยังยืนยันที่จะ ให้ประธานสภาอยู่ก้าวไกลนะครับถ้าประธานสภาอยู่ก้าวไกลและเพื่อไทยไม่ยอมก็ถือว่าแตกหักนะ แตกหัก ก็โหวตกันในสภาสมมติว่าเขาจะโหวตในสภาซึ่งผมว่ามองเป็นเกมการเมืองนี่นะ อาจจะตายอยู่คืออีกขั้วหนึ่ง ที่เขามีเสียงแพ็กอยู่180กว่าๆนี่นะอาจจะได้คะแนนเสียงไปก็คือตายอยู่ได้ไปก่อนนี่เป็นแผนหรือเป็นเกมหรือเป็นอะไร ก็ไม่ทราบนะแต่ว่า สองพรรคนี้ค่อนข้างที่จะดูเดือดแล้วก็วันอาทิตย์นี้นะมีกลุ่มคนที่สนับสนุนเพื่อไทยเขาจะบุกไปที่พรรคด้วยขอให้เพื่อไทย ถอนตัวจากการร่วม จัดตั้งรัฐบาลกับก้าวไกลนี่โอ้ค่อนข้างที่ จะสนุกสนานมากนะกับ เกมนี้ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับ